สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Hobby Space Channel กับผมตัว Hobby Space กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เนี่ยมาอยู่กับผมในเกมของ Black Desert Online แล้วก็ผมก็จะมาทำการเทสทดสอบการฟาร์มขยะในโซนต่างๆของ Blackdesert นะครับ วันนี้ผมข้ามฝั่งจากคามาซิเวียมาที่ฝั่งของบาเลนเซียในโซนทะเลทรายกันบ้าง ซึ่งผมก็ได้ยินคนเขาบอกกันว่าในจุดทะเลทรายเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่มัน โอ พี มากๆ ผมก็เลยจะมาลองทำการทดสอบดูกับจุดฟาร์มที่เรียกว่าเซนทอร์นั่นเอง เขาบอกว่าชั่วโมงหนึ่งมันได้เยอะมากๆ มันจะได้เยอะแค่ไหน เดี๋ยวเราไปลองดูกันก่อนแล้วกัน แต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูว่าเซนทอร์เนี่ยมันมีอะไรน่าฟาร์มบ้าง พื้นที่ฟาร์มของเซนทอร์นะครับ จะอยู่ถัดจากเมืองอันติ nova มาด้านขวามองมาด้านขวาจะเห็น node ที่เขียนว่าทุ่งทับท่า ตรงส่วนนี้จะเป็นจุดฟาร์มของ node เซนทอร์ทั้งหมดนะครับ ที่เซนทอร์นั้นมีความน่าสนใจก็คือมันใช้อากิสค่อนข้างน้อยนะครับ เขียนว่าอัตราความเร่าร้อนอากิสดี drop หินคาพาสสูง ต่อสู้กับ monster แข็งแกร่งจำนวนน้อย มี rare drop ก็คือเป็นเข็มขัดเซนทอร์ชิ้นหนึ่ง สิบเจ็ด เอ็ม แล้วก็จะ drop artifact ในสายหลบหลีกทั้งหมดบวกหกนะครับ แล้วก็จะมี artifact ในสายลดความเสียหายบวกสาม ขยะชิ้นละ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย มีดิสโก้สาม มีหินคาพาส มีเกราะป้องกันโลคาบาอันนี้เปิดสุ่ม เช่นเดียวกับ gem อัญมณีเวทมนต์ดำปิดผนึกอันนี้เปิดสุ่มนะครับ โอเคเอาละครับ หลังจากที่เราฟาร์มที่เซนทอร์มาหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูผลประกอบการกันดีกว่า อย่างแรกสุดเลยก็คือขยะเซนทอร์นะครับผม แผงคอเซนทอร์ได้มา หนึ่งหมื่นสามพัน กับ ห้าสิบแปด ชิ้น ตกชิ้นละ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย รวมเบ็ดเสร็จ สองร้อยแปดสิบห้า เอ็ม อันนี้คือเฉพาะขยะในหนึ่งชั่วโมงนะครับ สองร้อยแปดสิบห้า เอ็ม จากนั้นมาดูที่ car part อันนี้คือได้เยอะมากๆ ได้มา ยี่สิบเจ็ด ก้อน car part ยี่สิบเจ็ด ก้อน ราคาตลาด สองจุดแปด เอ็ม คิดเป็นราคาตลาดก็ เจ็ดสิบห้า เอ็ม หน่อๆ แล้วก็จะมีอัญมณีเวทมนต์ดำปิดผนึก อันนี้ก็ได้มาทั้งหมด หก ก้อน เป็นมูลค่า แปดจุดสี่ เอ็ม ส่วนหินดำอาวุธหินดำป้องกันเนี่ยรวมกันแล้วได้ราคาประมาณ ห้า เอ็ม นะครับ สเก็ตโยนาอันนี้ไม่มีมูลค่านะครับ เอาไปใช้ในการทำพวกประดับ วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเอาไปค้าพวก แหวนโอเกอร์สร้อยทุนกาอะไรพวกนี้ได้ ส่วนกรอบป้องกันโลคาบาผมก็ไม่เอามาคิดราคารวมนะครับผม อีกอันนึงที่ได้มาเยอะมากๆก็คือเจ้าเข็มขัดเซนทอร์สกปรกนะ อันนี้ได้มา เก้า อัน อันนี้ผมก็ไม่คิดมูลค่านะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับดวงว่าเอาไปเปิดแล้วเนี่ยมันจะได้เข็มขัดเซนทอร์ไหม หรือว่า มันจะได้เป็นแค่เศษกระจอกกระจอกขึ้นมา ถัดมาก็จะเป็นทางด้านของดิสโก้สามนะ คัมภีร์บันทึกด้วยภาษาโบราณ อันนี้ผม drop มาทั้งหมด สิบสี่ อัน เป็นมูลค่าทั้งหมดก็ สี่สิบสอง เอ็ม สี่สิบสอง เอ็ม กับดิสโก้สามก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะ หนึ่งชั่วโมงได้มา สิบสี่ อัน เบ็ดเสร็จมูลค่ารวมทั้งหมดที่ผมฟาร์มมาก็จะมีขยะเซนทอร์ car part ดิสโก้สาม แล้วก็หินดำป้องกัน หินดำอาวุธ รวมกับพวกอัญมณีเวทมนต์ดำ มูลค่าที่ขายได้ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ สี่ร้อยสิบห้า เอ็ม ประมาณนี้ สี่ร้อย เอ็ม ใช่ครับฟังไม่ผิด หนึ่งชั่วโมง ดอกฟ้าอากิส สี่ร้อยสิบห้า เอ็ม ส่วนอากิสที่ผมใช้เนี่ยใช้ไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พัน ใน หนึ่งชั่วโมง ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะ หนึ่งหมื่นสี่พัน ใน หนึ่งชั่วโมงกับ การใช้ที่เซนทอร์ เราก็จะมาแนะนำลูปฟาร์มสำหรับคนที่ไม่เคยฟาร์มที่เซนทอร์นะครับผมก็ เซนทอร์เนี่ยมันจะแบ่งได้หลายลูปนะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันจะอยู่ก็คือช่วงบนเขา ช่วงโซนตรงนี้บนเขา กับช่วงด้านล่างตรงนี้ ด้านล่างเนี่ยสามารถแบ่งได้ประมาณสามลูปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะวิ่งด้านล่างให้ดูก่อนนะ อันนี้ผมก็จอดม้าไว้ตรงใกล้ๆกับตรงเซนทอร์นะ หลักๆแล้วด้านล่างเนี่ยเป็นลูปที่น่าจะฟาร์มง่ายที่สุดแล้วอันนี้คือช่วงด้านล่าง ลูปที่ติดกับ ถนน ทางไปเมสไซบาซ่า อันนี้ก็คือเป็นลูปแรกเลยนะครับผม อ่ะอันนี้ก็คือลูปแรกนะครับผม สามารถฟาร์มแบบ ไม่จำเป็นต้องลากอะไรด้วยซ้ำเพราะว่ามอนมันอยู่แบบว่าค่อนข้างเยอะ เนี่ยเท่าที่เห็นนะครับผมก็คือมอนอยู่เยอะมาก น่าจะเป็นลูปที่วิ่งยังไงก็ได้ ไม่ fix เลยลูปนี้ พอเราวิ่งจากด้านล่างมาเนี่ยสังเกตเห็นต้นไม้นะครับผมมันจะมีต้นไม้อยู่สองต้นตรงเนี้ย เราก็ตัดจบลูปตรงนี้ได้เลย มันจะมีมอนอยู่ประมาณตรงเนี้ยกองหนึ่ง ตัดจบลูปก็คือวิ่งออกด้านขวาเข้ากับ ตัวของ หน้าผา ประมาณอย่างนี้ บางคนเขาวิ่งไปไม่ถึงถนนนะเขาวิ่งถึงแค่ช่วงเนี้ยกลางๆเนี้ยก็ได้ เขาจะวิ่งแค่กลางๆแค่เนี้ยพอเพราะว่ามอนมันเกิดทัน มันเป็นลูปที่ monster เยอะที่สุดแล้วตรงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นลูปใหญ่ใหญ่มาก ถ้าตัวไหนมี mobility ดีๆก็ฟาร์มลูปนี้ได้นะครับผมพวกมูซาเมวาพวกเนี้ยฟาร์มลูปนี้สบาย ถ้าเกิดตรงเนี้ยเกิดไม่ทันก็ กระโดดไปที่ด้านล่างด้านหน้าสุดที่ผมวิ่งมาตอนแรก เนี่ยตรงเนี้ยได้ วิ่งกลับมาด้านหน้า มาต่อด้านหน้าเห็นไหมมอนเกิดทันมาก อันนี้คือลูปแรกสุดนะ ข้อดีสำหรับลูปนี้คือมันเป็นลูปที่กว้างมาก แล้วก็เป็นลูปที่วิ่งง่ายจะวิ่งยังไงก็ได้คุณไม่จำเป็นต้องลากอะไรเยอะแยะมากมาย ถ้าเป็นตัวแบบมูซาเนี่ยวิ่งปาดกดไปเรื่อยๆซื้อยามานาไว้เยอะก็พอครับผม เรามาดูกันที่ลูปที่สองนะลูปที่สองเราก็จะวิ่งต่อจากลูปแรกนะครับผมขึ้นมา เราก็สังเกตเหมือนกัน ก็คือต้นไม้ใหญ่ตรงนี้นี่ขึ้นมาถึงตรงนี้ปุ๊บจะมีต้นไม้ใหญ่นะก็เริ่มลูปที่สองได้เลย ลูปที่สองเนี่ยมันจะเป็นลูปที่คล้ายๆกับลูปแรกนะครับผม เวลามาถึงเราก็วิ่งด้านซ้ายตรงนี้ เข้าตรงนี้ได้เลยครับริมหน้าผาด้านซ้ายก่อน แล้วก็วนเข้าไปกองนี้ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงตรงนี้มันจะเป็นจุดที่เป็นต้นไม้เหมือนกัน แล้วมันจะเชื่อมกับถนน ที่ไป World Boss Kutum นะจะมีต้นไม้ต้นนี้เรียกว่าต้นอะไร ต้นอาคาเซียอ่า มันจะมีต้นอาคาเซียเนี่ยเชื่อมไป กับถนนเส้นข้างบนเนี่ยตรงเนี้ย ขึ้นไป World Boss Kutum อันนี้ก็คือเป็นลูปที่สองนะครับผม พอถึงต้นไม้ต้นนี้ปุ๊บเราก็วิ่งย้อนกลับ วิ่งมาอีกฝั่งหนึ่ง วนเป็นวงกลมนะครับเนี่ย มันจะมี monster ให้เราเก็บไปเรื่อยๆ อ่าแล้วก็จะมาบรรจบที่ต้นไม้ต้นนี้นะต้นแรกที่ผมบอก ที่ตอนแรกวิ่งมา เนี่ยมันก็จะมาจบตรงนี้ปุ๊บ โอเคนี่ก็คือลูปที่สองนะครับผม มาต่อกันที่ลูปที่สามนะครับลูปที่สามเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับ World Boss Kutum นะ นี่ มันจะอยู่ตรงช่วงประมาณนี้นะครับผม World Boss Kutum ตรงนี้ ลูปที่สามมันจะตีอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณช่วงนี้ อันนี้คือลูปที่สามนะครับผม ให้เราตีกองนี้ไปเลยปึ้มมันจะเป็นพื้นที่โล่งๆกว้างๆนะครับสังเกต สังเกตได้ว่ามันจะเป็นพื้นที่กว้างกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา มอนตรงนี้เนี่ย จะอยู่กัน ค่อนข้างที่จะไกลเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเอาตัวที่มันแบบ วิ่งดีๆหน่อยมา มันจะไม่เหมือนข้างล่างข้างล่างจะฟาร์มง่ายกว่ามอนจะอยู่ใกล้กันมากกว่า ข้างบนมอนจะอยู่ไกลกว่า วิ่งเหนื่อยกว่า พอเราตีที่เป็นส่วนพื้นที่โล่งๆตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยว เราก็จะวิ่งย้อนกลับนะครับผม จะวิ่งย้อนกลับขึ้นมาทางนี้ มันจะค่อนข้างลำบากนิดนึงสำหรับตัวที่กระโดดไม่ค่อยดีนะเนี่ยเราจะวิ่งขึ้นมาตรงนี้ มันจะเชื่อมกับทางฝั่งทะเลทรายนะครับผมที่เป็นอากาศทะเลทราย ตรงนี้มีสิทธิ์โดน debuff ได้นะเพราะฉะนั้นระวังให้ดีสำหรับใครที่แบบเลือดน้อยๆอะไรเงี้ยสังเกต debuff ทะเลทรายให้ดี เราก็จะวิ่งย้อนกลับลงมานะครับ ย้อนกลับลงมาประมาณนี้ พอเราวิ่งย้อนกลับลงมาเนี่ยมอนจะยังเกิดไม่ทันนะลูปแรกให้เราข้ามมาฝั่ง ตรงนี้อีกนิดนึงริมเขาก่อน มันจะมีริมเขาอีกประมาณสองกอง ถ้าใครดูไม่ทันนะกดรีเพย์ย้อนกลับไปดูได้นะครับผม พอเราตีตรงนี้เสร็จปุ๊บ มอนลูปแรกจะเกิดทันแล้ว ให้เราวิ่งกลับไปเลยครับผม เนี่ยสังเกตไหมครับว่ามอนมันอยู่ค่อนข้าง ค่อนข้างไกลนะวิ่งเหนื่อยเหมือนกันลูปนี้ คือถ้าไม่มีคนจริงๆเนี่ย ฟาร์มลูปข้างล่างดีกว่า อ่ะโอเคแล้วนี่ก็ จุดแรกของเราที่วิ่งนะ กว้างๆพื้นที่กว้างๆเห็นไหมมอนเกิดทัน เมื่อกี้เราบอกลูปฟาร์มที่อยู่ข้างล่างไปแล้วเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูส่วนลูปฟาร์มบนเขากันบ้างนะครับผม ลูปฟาร์มบนเขาเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะฟาร์มกันลูปเดียวนะเป็นลูปใหญ่ไปเลย จุดที่ผมยืนนะครับผมจะอยู่ประมาณตรงจุดนี้ จุดสังเกตคือวิ่งขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆจุดชมวิวข้างบน เขาเซนทอร์นะครับ ให้สังเกตมันจะเป็นแบบคล้ายๆเต็นท์อยู่ข้างบนเนี่ย เป็นที่พักข้างบนตรงนี้จอดม้าได้มาจอดม้าข้างบนได้ วิ่งขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้เริ่มได้เลยครับผม การฟาร์มข้างบนก็จะค่อนข้างง่ายนะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นจุด มี monster อยู่ติดๆกัน ฟาร์มค่อนข้างง่าย ถ้าเกิดว่าคน เอ พี น้อยๆเนี่ยจบตรงนี้สามารถกระโดดลงไป เพื่อเริ่มจุดแรกได้เลยนะเนี่ยเราสามารถกระโดดลงไปได้เลยปุ๊บ แต่สำหรับคน เอ พี เยอะๆเนี่ยก็ยังไม่ต้องโดดฝั่งนั้นนะ ไปอีกฝั่งนึงก่อน มันจะมีอีกฝั่งหนึ่ง นี่ตรงนี้ บางทีมอนมันเกิดไม่ทันนะครับก็กระโดดมาฟาร์มตรงจุดนี้ก่อนได้ แต่พอเราตีตรงนี้เสร็จเราก็วิ่งย้อนกลับไปด้านหน้าสุดของเรา จุดเริ่มต้นของเรา บนเขามันก็จะเวียนหัวหน่อยนะครับผมนี่จุดแรกของเราที่เรามาเริ่มจอดม้าวิ่งกัน ช่วงประมาณนี้ แต่สำหรับใครที่แบบว่ามอนเกิดทันก็ไม่ต้องข้ามไปฟาร์มอีกฝั่งนึงก็ได้นะ กระโดดจากบนเขาลงมาได้เลย มันก็จะประหยัดเวลาได้ หรือใครบางคนที่ไม่อยากข้ามไปอีกฝั่งนึงมาตีตรงนี้แทนก็ได้นะครับผม นี่ตรงนี้ก็จะเป็น จุดเชื่อมอีกนิดนึง จะเป็นกองนี้ ช่วงประมาณนี้ พอ เก็บมอนกองนี้เสร็จเราก็วิ่งย้อนกลับขึ้นเขามาได้ สำหรับคนที่ไม่อยากวิ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ วิธีการฟาร์มดูบนเขานะ จริงๆวิธีการฟาร์มเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนนะ มันไม่มีอะไรตายตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะสามารถแบ่งกันได้ ลูปที่ผมบอกเนี่ยอาจจะมีมากกว่านี้นะ แต่ว่าที่ผมมักจะฟาร์มหลักๆวิธีการวิ่งหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ ผมจะพยายามไม่ตีลูปให้เล็กเกินไปนะครับ เพราะว่าต้องเผื่อไว้ว่า เอ พี เราเยอะ แล้วมอนเกิดไม่ทันด้วย ถ้าเราฟาร์มแล้วมอนเกิดไม่ทันเนี่ย มันเสียเวลาในการยืนรอครับ เพราะฉะนั้นเวลาตีลูปตีลูปให้กว้างๆไว้ก่อน ส่วนจะฟาร์มทันไม่ทันนั้นอีกเรื่องหนึ่งครับ สรุปภาพรวมสำหรับการมาฟาร์มเซนทอร์นะครับผม ก็คำนิยามสั้นๆนะครับ เป็นมอน low tier ที่ โอ พี ที่สุดแล้ว คือ จะบอกว่าดีกว่า high tier ด้วยไหม ผมว่ามันก็ดีกว่านะสำหรับการมาฟาร์มที่นี่ เพราะว่าหนึ่งคือ เราใช้อากิสแค่ประมาณ หมื่นสี่พัน ได้ ขยะต่อชั่วโมงเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็ได้เงินเนี่ย สี่ร้อย เอ็ม บวก รวมมูลค่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นขยะ car part ได้ gem ได้ดิสโก้สามทุกอย่าง สี่ร้อย เอ็ม บวก คือมันมัน โอ พี กว่าการที่จะไปเสี่ยงการฟาร์ม high tier ที่ต้องไปลุ้นว่าจะโดนมอนตีแตกเมื่อไหร่ แล้วก็แน่นอนมอน low tier มันไม่ต้องพึ่งของเยอะ คุณมี เอ พี สัก สองร้อย บวกบวกเนี่ย คุณก็มาฟาร์มได้สบายๆแล้ว ไม่จำเป็นต้องทำ ดี พี ด้วยซ้ำ เพราะว่าแค่สกิดมอนก็ตายแล้ว ถึงแม้ว่าในตอนที่ผมกำลังมาฟาร์มเนี่ยมันจะเป็นช่วงกิจกรรมที่มีคูณ drop สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่ถึงแม้จะให้ไม่มี drop สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่า คาพาที่ผมได้ดิสโก้ที่ผมได้รวมมูลค่ากันก็น่าจะเกิน สามร้อยห้าสิบ เอ็ม ได้แบบสบายๆ นี่ยังไม่นับเข็มขัดเซนทอร์ที่ผมยังไม่ได้เปิดในตัวอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครดวงดีแจ็คพอตเปิดสิบอันได้ ห้าหก อันนี้ ก็เป็นมูลค่าเพิ่มไปได้อีก จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเซนทอร์ชั่วโมงนี้ไปทุกวัน loop เต็มทุกรอบ ถ้าไม่หาช่วงเวลาดีๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ฟาร์มหรืออาจจะต้องเปิดแดงสู้ชิง loop กันด้วย เพราะว่ามันเป็นสถานที่ฟาร์มมอนที่ ได้เงินเยอะกว่ามอน high tier ด้วยซ้ำไป แถมอากิที่ใช้ก็ใช้น้อยมากๆ เอาเป็นว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ ถ้าใครอยากจะมาฟาร์มเนี่ยมาเถอะครับ รวยจริง ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย ที่สำคัญเซนทอร์มันเป็นจุดฟาร์มที่เงินค่อนข้างนิ่งนะ เพราะว่าการที่เราตีมอนแต่ละตัวเนี่ยทุกตัวจะ drop rate ขยะที่หกชิ้นเท่ากันหมด ไม่ว่าคุณจะไปตีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวยิงธนูตัวไหนก็ตาม มอนทุกตัวที่อยู่ในกองจะ drop หกชิ้นเท่ากัน ทำให้เงินแต่ละชั่วโมงที่คุณฟาร์มถ้าคุณได้ loot ประจำเนี่ยเงินจะนิ่งมาก เงินจะไม่แกว่ง ถ้าเราไปฟาร์มที่มิวหมอกตัวหนึ่งอาจจะ drop สามชิ้นหกชิ้นเก้าชิ้น แต่ที่เซนทอร์จะ drop หกชิ้นตลอด ทำให้การฟาร์มแต่ละชั่วโมงเงินจะเสถียรมาก อ่ะ ชี้ช่องรวยขนาดนี้แล้วก็ปิดคลิปเลยแล้วกัน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับผมติดตาม Hobby Space แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปจะเป็นการฟาร์มที่ไหนจะชี้ช่องรวยที่ไหนเดี๋ยวเจอกัน โอเค วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม